เออเห็นแล้ว เออเผียเกิดดีเนาะ ขอนไม้เอียงก็ขึ้นน่ะ เห็ดกระด้างครับเห็ดกระด้างน้อยครับพี่น้อง
เห็ดกระด้าง
เออ นี่นะครับแม่โซนเพิ่นเอิ้นบอก
โอ้ยเสืออมไม่
เฮ้ยแม่อันขอนขอนไม้เอียงก็เฮ้ยน่ะแม่
เสือไม่รับนี่ไปจากตอกด้วยอย่ามันป้องเหงา
บ่
รับนั่น
บ่เขาเอิ้นไม้เอียงซะหน่อย ค่อยนี่แหละลากมาน่ะ ทีแรกลากออกจากไหนาเพิ่นมาไว้อะนะ
มันคาอันเนี้ยก็มันสิบ่เกิดดี
ฮะ
มันคานี่บ่มันคาไม่บ่
บ่บ่เกี่ยวกันมันเกิดดีอยู่นะอืมนะครับเห็ดกระด้างเกิดครับพี่น้อง
ก็ได้ไปเบิ่งอยู่นาเขามีอีจอย
ฮะมองมันเคยออกมา
ขอนอยู่หนทางนะขอนอยู่หนทาง
เออขอนเคยออกมันก็ออกเนาะ
อืม ไม่หังหรือไม่จิกนี่แหละเนี่ยไม่หัง
อืม บ่ อืม นะครับเก็บไปไว้แกงนะครับเห็ดกระด้างน้อยนะครับเห็ดธรรมชาติ ออกจากขอนไม้นะครับ